สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทางช่องนะคะ มาทักทายหลังหวยออกแล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ มีท่านใดนะคะ ถูกกันบ่พี่น้องนะคะ โอ้ย น่าเสียดาย แอดซื้อ 06 บ่แม่นน้อยๆ มาออก 16 นะคะ ออก 16 17 นะคะ เลขบนออก 980116 ข้างล่างออก 17 พี่น้องนะคะ มีท่านใดโชคหมานกันบ่น้อนะคะ เฮาก็มาทักทายนะคะ มาเบิ่งสำนักใดนะคะ เข้าบ้างนะคะท่านผู้ชมนะคะ สำนักใดเข้าบ้างนะคะ เฮาก็สิได้ตามต่อกันแล้วกันนะคะเนาะ นะคะ แอดก็ดีใจนำนะคะ สำหรับ FC นะคะ ที่ถูกนะคะ ท่านใดที่บ่ถูกกะบ่เป็นหยังนะคะ สู้ต่อคือเก่านะคะท่านผู้ชมนะคะ สู้ต่อนะคะ งวดประจำวันที่ 16 พฤษภานะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนะคะ สำนักไหนเข้าบ้าง จะได้ตามต่อนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ค่ะ นี่นะคะ ผลฉลากออกมานะคะ 980116 พี่น้องนะคะ สำนักไหนเข้าบ้างนะคะ มาเบิ่งต่อนะคะ สำนักของบ่าวโนงนะคะ บ่าวโนง บ่าวโนงนี่ล่างอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าจับคู่หลุดนะคะ ก็มา 7 อยู่ด้วยค่ะพี่น้องนะคะ 7 นะคะ ออก 17 ค่ะ ออก 17 นะคะ ของบ่าวโนงค่ะ เข้าที่ 7 นะคะ เข้าที่ 7 แล้วเราตามต่อกันแล้วกันนะคะ แล้วก็ของน้าหมูนะคะ ของน้าหมูนี่ โอ้ย น่าเสียดายเนาะค่ะ มีแต่ 06 16 บ่มีนะคะ ของน้าหมูบ่มีนะคะ ของพ่อต่อนะคะ บนอย่างเดียว บนอย่างเดียว เด่นที่ 6 จับคู่บ่เข้านะคะ เข้าเลขวิ่งนะคะ เข้าที่ 6 นะคะ เดี๋ยวตามต่อนะคะ ค่ะ จะตามต่อ เลขพม่านะคะ เลขพม่านี่ ให้บนล่าง 7 กับ 3 มี 17 บ่ บ่มี 17 นะคะ เข้าแค่ 7 นะคะ เข้าแค่เลขวิ่งนะคะท่านผู้ชม เข้าเลขวิ่งนะคะ เข้าเลขวิ่ง แล้วก็ของพ่อล้านนะคะ ของพ่อล้าน โอ้ น่าเสียดาย น่าเสียดายมากเลย น่าเสียดายนะคะเนาะ นะคะ ของพ่อล้านนี่เข้าทั้ง 6 ทั้ง 7 พี่น้อง เข้า 6 ทั้ง 7 นะคะ จับคู่บ่มีพี่น้องนะคะ จับคู่ไม่มีนะคะ มาทั้ง 6 ทั้ง 7 นะคะ เลขของพ่อชัยวานนะคะ เลขของพ่อชัยวานนี่นะคะ บ่เข้านะคะท่านผู้ชม บ่เข้านะคะ บ่เข้า เกือบคือกันนะคะ เพิ่นให้มา 126 นะคะ ออก 16 นะคะ พี่น้องนะคะ เลขของคุณแม่มินบุรีนะคะ ของคุณแม่มินบุรีนี่นะคะ ของคุณแม่นี่ เข้าเลขวิ่งนะคะ เข้าเลขวิ่งอยู่เด้อนะคะ 6 นะคะ เข้าเลขวิ่ง วิ่งที่ 6 นะคะ ค่ะ มาครบนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่มีนะคะ ของคุณแม่ จับคู่บ่มีนะคะ ค่ะ แล้วก็ของอาจารย์ลาวานะคะ ของอาจารย์ลาวานะคะ ของอาจารย์ลาวา คันบ่มีสี่ตัวนี้นะคะ โอ้ ให้ท้ายมาถูกอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ ให้ท้ายมาถูก แต่ว่าหลัก 10 หลุดนะคะ หลัก 10 หลุดเด้อนะคะ ของอาจารย์ลาวาหลุดนะคะ ของลุงตู่นะคะ ของลุงตู่ปักหลัก 10 นะคะ ปักหลัก 10 ปักหลัก 10 บนล่าง เข้าแต่หลักหน่วยนะคะ แต่ว่าหลัก 10 บ่เข้านะคะ เพิ่นให้มาที่ 7 กับ 6 นะคะ บ่เข้านะคะ แล้วก็ของไผอีก ของคุณแม่มินบุรีล่าง ของคุณแม่มินบุรีล่าง ของคุณแม่ก็หลุดนะคะ ของคุณแม่หลุดนะคะ ของคุณแม่หลุด แล้วก็ของพี่สาวนะคะ ของพี่สาว ของพี่สาวนี่วิ่ง โอ้ เข้ามาเต็มๆ เลยนะคะ 6 นะคะ 16 นะคะ เพิ่นให้มาถ่าย 6 พี่น้องนะคะ แต่ว่าจับหลัก 10 บ่เข้านะคะ จับหลัก 10 ไม่เข้านะคะ แล้วก็ว่าของพ่อท่านะคะ ของพ่อท่า ให้มา 06 บนนะคะ แต่ว่าให้ 6 ล่าง แล่นไปขึ้นบนนะคะนี่ อันนี้ไปบน ของพ่อท่า ไปเป็นบนพี่น้องนะคะ ไปเป็นบน ทุกสำนักทุกอาจารย์นะคะ เป็นแนวทางแค่นั้นเด้อนะคะ ที่ทางช่องเองก็ได้มานำเสนอเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะ ค่ะ แล้วก็โค้งสุดท้ายของหลวงพี่นี่นะคะ อู้ น่าเสียดายนะคะ ออก 16 06 นี่มาแฮงนะคะ 06 นี่มาแฮง หลุดนะคะ ของอาจารย์ของหลวงพี่ก็หลุดนะคะ ที่หลุดนะคะเนาะ ค่ะ แล้วก็เลขลับนะคะ เลขลับ ชุดเต็ม ชุดเต็มก็บ่เข้าพี่น้อง ชุดเต็มเข้าแต่ 6 โอ้ เข้าอยู่ตัวนี้ เข้าที่ 6 ออก 16 ล่างวิ่ง 7 ออก 17 แต่ว่าจับคู่ให้หลุดนะคะ จับคู่ให้หลุดเด้อค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวมาตามต่อนะคะเนาะ ตามต่อเลขลับนะคะ จากนครพนม แต่ว่าให้มาโค้งสุดท้ายนะคะ ให้โค้งสุดท้าย บ่เข้านะคะคุณผู้ชม ไม่เข้านะคะ หลุดนะคะ บ่เข้า ก็เป็นของหลวงพี่นี่นะคะ ของหลวงพี่นี่ ชุดเต็มนะคะ ชุดเต็ม เพิ่นให้เน้นที่ 7 ก็ออก 17 อยู่นะคะ พี่น้องนะคะ ออก 17 นะคะ แต่ว่าจับคู่ให้บ่มีค่ะพี่น้องนะคะ เอาค่ะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเด้อนะคะ แล้วก็มาของพ่อแค่นะคะ ของพ่อแค่ ของพ่อแค่นี่นะคะ เข้าอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เข้าที่ 7 นะคะ อันนี้ 6 นี่เป็นบนนะคะ แต่ว่าจับคู่เพิ่นบ่ได้จับให้หมดทุกตัวนะคะ ล่างหลักหน่วยเข้าอยู่เด้อค่ะพี่น้องนะคะ เข้า 17 นะคะ ถ่ายเพิ่นนะคะ ค่ะ เอาละค่ะ เอาสิได้มาตามต่อนะคะ สำนักใดเข้าบ้างนะคะ ค่ะ สำนักใดเข้าบ้างนะคะ ได้แอดตามต่อเด้อนะคะ FC นะคะ แอดดีใจนำนะคะ แตกบนแตกล่างนะคะ เลขวิ่งเข้าแทบสิทุกสำนักนะคะ แต่ว่าจับคู่ไม่เข้านะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ แอดสวัสดีค่ะ พาดแดดไหม แดด 4 โมง มาแดดคักแดดแน่แท้ ทั้งแดดทั้งลม ลมฮ้อนเด้อค่ะพี่น้อง สิตกบ่มื้อนี้ รอลุ้นอีกค่ะ